เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองกำลังผาเมือง ชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาว ได้จัดการประชุมชุดประสานงานประจำพื้นที่ไทยลาว ครั้งที่สี่ ณ โรงแรมแม่โขงเดลต้า อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย โดยมีพลตรีสุภเลิศ สถาพรผล ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง หัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทย ลาว พื้นที่ภาคเหนือของไทย เป็นประธานร่วมฝ่ายไทย และพลจัตวากูด พรหมมา หัวหน้าการทหาร กองบัญชาการทหารแขวงไซยบุรี หัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดน ลาวไทย พื้นที่ภาคเหนือของลาว เป็นประธานร่วมฝ่ายลาว และพันเอก ทองไขศรียาราช หัวหน้าการทหารกองบัญชาการทหารแขวงบ่อแก้ว เป็นประธานร่วม พร้อมด้วยส่วนราชการในชุดประสานงาน ทั้งฝ่ายไทยและสปป.ลาว เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีกิจกรรมที่สำคัญได้แก่ การประชุมชุดประสานงาน เพื่อประสานการปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดนร่วมกัน การทัศนศึกษาสถานที่สำคัญในจังหวัดเชียงราย และการเยี่ยมศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน